สำหรับในหัวข้อที่ 4 จะเป็นเรื่องของปฏิกิริยาระหว่างยา อาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยานะครับ ในเนื้อหาของหัวข้อนี้เราจะพูดถึงเรื่องของความหมายของปฏิกิริยาระหว่างยา ตัวอย่างของปฏิกิริยาระหว่างยา การเกิดอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยา ประเภทของอาการไม่พึงประสงค์ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของการแพ้ยาไปด้วยนะครับ ซึ่ง ถ้าพูดถึงปฏิกิริยาระหว่างยาหรือ drug interaction นะครับ จะเป็นคุณสมบัติและลักษณะเฉพาะของยาแต่ละตัวที่เมื่อนำไปให้ร่วมกับ อาหาร สารเคมี และหรือว่ายาด้วยกันแล้วอาจก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงฤทธิ์ได้ ในการรักษาเช่น อาจจะเสริมฤทธิ์ในการรักษา หรือว่าลดฤทธิ์ในการรักษา หรืออาจจะเพิ่มความเป็นพิษ หรือการเป็นพิษต่อร่างกาย กลไกการเกิดปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยาสามารถแบ่งออกเป็นได้ 2 ประเภทนะครับ ก็ได้แก่ อันแรกก็คือปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยาทางเภสัชจลนศาสตร์นะครับ หรือ pharmacokinetics interaction นะครับแน่นอนนั้นในประเภทที่ 2 ก็คือเป็นปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยาทางเภสัชพลศาสตร์นั่นเองนะครับ มาพูดถึงอันแรกก่อนนะครับ ปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยาทางเภสัชจลนศาสตร์เนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระดับยาสูงสุดในเลือด ปริมาณการดูดซึมยา หรืออัตราการกำจัดยาออกจากร่างกายนะครับ การเปลี่ยนแปลงระดับยานะครับ ในร่างกายไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มหรือการลดระดับยาก็จะมีผลต่อเนื่องนะครับ จนกระทั่งก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงฤทธิ์ในการรักษา หรือทำให้เกิดอาการข้างเคียง หรือความมีพิษของยานะครับได้นะครับ ซึ่งเราก็จะแบ่งมันออกไปเป็น4 ประเภทหรือ 4 กลุ่มตามกระบวนการทางเภสัชจลนศาสตร์นั่นเองนะครับ ใน กลุ่มที่1นะครับก็คือเป็นปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยาในกระบวนการการดูดซึมยานะพวกนี้ ก็ตั้งแต่เรื่องของความเป็นกรดด่างของทางเดินอาหารนะครับ เมื่อเรากินยาเข้าไปใช่ไหมครับ ยานะครับจะแตกตัวไม่เท่ากันนะครับ ยาอาจจะดูดซึมในกระเพาะ ลำไส้นะครับไม่เท่ากันนะครับ การเคลื่อนไหวของทางเดินอาหารนะครับ รวมถึงยาอาจจะถูกทำลายได้ตามทางเดินอาหารอีกด้วย กว่าที่ยาจะเข้าไปสู่กระแสเลือดและเกิดการออกฤทธิ์นะครับ อันที่2ก็คือปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยานะครับ ในกระบวนการการกระจายตัวของยานะครับ ซึ่งตรงนี้จะพูดถึงนะครับอยู่ การที่ยากระจายตัวในรูปแบบอิสระนะครับ หรือว่าไปจับกับโปรตีนในเลือดนะครับงั้นเราเคยบอกไปแล้วว่ายาที่อยู่ในรูปอิสระเท่านั้นที่จะกระจายไปตามอวัยวะต่างๆได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่า ยานะครับมียาชนิดอื่นที่สามารถไปจับกับโปรตีนในเลือดหรือในเนื้อเยื่อได้ดีกว่านะครับ ยา ยาที่อยู่ในรูปแบบอิสระก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะทำให้เกิดการออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นนั่นก็จะหมายถึงความสมดุลหรือสมดุลระหว่างการที่ยาจับกับโปรตีนนะครับ แล้วก็ยาที่อยู่ในรูปอิสระนั่นเองนะครับ ในกระบวนการนี้นะครับ อันที่ 3 ก็คือปฏิกิริยา ต่อกันระหว่างยาในกระบวนการเปลี่ยนสภาพยานะครับ หรือ drug metabolism นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับเอนไซม์ในการเปลี่ยนแปลงยาละ เนื่องจากว่ายาบางชนิด นะครับมีผลกระทบต่อเอนไซม์นะครับที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงตัวยาอื่นนะครับ อาจจะมีทั้งกรณีที่เพิ่มหรือว่าลดประสิทธิภาพของเอนไซม์ดังกล่าวได้นะครับ หากว่าเราให้ยาไปแล้วยาอีกตัวหนึ่งมันไปกระตุ้นเอนไซม์ในการเผาผลาญนะครับ หรือเมตาบอลิซึมยาให้ได้มากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ฤทธิ์ของยาอีกตัวหนึ่งเนี่ยลดลงใช่ไหมครับ ในทางตรงกันข้ามถ้าหากว่ายาที่ให้เข้าไปนะครับ ไปกดหรือไปทำให้เอนไซม์ทำงานได้ลดลงนะครับงั้นยาอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในรูป อิสระมันก็จะออกไปได้เป็นไงครับมากขึ้นนั่นเองก็จะไปออกฤทธิ์ได้เพิ่มขึ้นตามยาอิสระที่ถูกนะครับปล่อยออกไปนั่นเองนะครับ อีกกระบวนการหนึ่งก็คือในปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยาในกระบวนการขับยาออกนะครับ อันนี้ก็จะนึกถึงอย่างเช่นสภาพของความเป็นกรดนะครับของปัสสาวะนะครับ ยาที่เป็นด่างจะขับออกได้ดีในปัสสาวะที่เป็นกรด ตรงกันข้ามนะครับ ถ้าหากว่าปัสสาวะเป็นด่าง ยาที่เป็นกรดก็จะขับออกได้ดีแทนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยานะครับ ในกลุ่มที่2นะครับของกลไกการเกิดปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยานะครับ ก็คือปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยาทางพลศาสตร์หรือเภสัชพลศาสตร์นะครับ Pharmacodynamic Interactions นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มหรือว่าไปลดฤทธิ์หรือการเกิดอาการข้างเคียงของยานะครับ โดยที่ไม่เกี่ยวกับระดับยา ซึ่งก็แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มย่อยเช่นเดียวกันนะครับ อันแรกก็จะเป็นเรื่องของการเสริมฤทธิ์และการทำให้เกิดพิษนะครับ additive or synergistic interaction and toxicity นะครับ ตรงนี้ก็ได้แก่คือยาเนี่ยมันไป มีฤทธิ์มันไปทำให้ยามีฤทธิ์เพิ่มขึ้น หรือไปเสริมฤทธิ์ของยานะครับ แต่บางทีนะครับการให้ยาอีกตัวหนึ่งเข้าไปนะครับ พร้อมกันเนี่ยก็จะไปทำให้เกิดอาการข้างเคียงเพิ่มขึ้นได้แทนด้วยนะครับ อันที่ 2 คือการต้านฤทธิ์กันหรือ antagonistic or opposing interactions นะครับ พวกนี้หมายถึงว่าการที่ยาที่เราให้ไป 2 ตัวเกิดปฏิกิริยาคือยาอีกตัวหนึ่งไปออกฤทธิ์ตรงกันข้ามกับตัวแรกนะครับ ซึ่งกลายเป็นว่าให้ยาไป 2 ตัวแล้วเกิดการต้านฤทธิ์กันหรือนะครับลดฤทธิ์ของยาแต่ละตัวนั่นเอง ในกลุ่มที่3นะครับปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยาที่ไปรบกวนสมดุลของของเหลวและอิเล็กโทรไลต์นะครับ อย่างเช่นยา การที่เรารับยาบางชนิดที่ส่งผลต่อสมดุลของของเหลว และอิเล็กโทรไลต์อาจจะทำให้ระดับของอิเล็กโทรไลต์ต่างๆในร่างกายสูงกว่าปกติได้นะครับอันนี้ กลุ่มที่4ก็คือปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยานะครับที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในการขนส่งยาในร่างกายหรือ drug transport นะครับนั่นคือทำให้นะครับยาอีกตัวหนึ่งไปทำให้ยาที่เราได้รับนะครับ เกิดส่งผลต่อการเคลื่อนย้ายของยาในร่างกายนะครับซึ่งทำให้ยาไม่ไปตามจุดที่ต้องการนะครับก็จะทำให้ฤทธิ์ของมันลดลงเช่นเดียวกันนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยานะครับมีอะไรบ้างก็ได้แก่นะครับการได้ยามากกว่า1ชนิดนะครับลำดับการให้ยาหรือ order of administration นะครับให้ยาตัวที่1ตัวที่2ก่อนหลังมีผลนะครับทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยาได้นะครับระยะเวลาของการรักษาหรือ duration of treatment นะครับว่าเราใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับยิ่งเรารักษานานๆแล้วให้ยาไปคู่กันเนี่ยแน่นอนก็จะเกิดปฏิกิริยาต่อกันระหว่างยาได้นานขึ้นนะครับขนาดของยานะครับหรือ adequate dose ที่ให้นะครับว่าเราให้ไปแต่ละชนิดเท่าไหร่นะครับแล้วก็รวมถึงสภาวะของร่างกายผู้ป่วยเองณขณะนั้นว่านะครับมีลักษณะอย่างไรเจ็บป่วยนะครับหรือว่าแข็งแรงอยู่นะครับ ความแตกต่างระหว่างผู้ป่วยแต่ละคนในการตอบสนองต่อยาอันนี้แต่ละคนก็จะตอบสนองต่อยาไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับพวกอายุพันธุกรรมนะครับแล้วก็การปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันนะครับ